สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 27 มกราคม 68 นะครับผมทำกีตาร์ให้คุณสมยศนะครับขอบพระคุณมากครับคุณสมยศโทรมาซื้อหลังไมค์เลยไว้ใจผม ถามว่ามี Ibanez แบบนี้แบบนี้ไหม ผมบอกว่ามีครับผมไปถ่ายคลิปวิดีโอในห้องเก็บกีตาร์ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ พอบอกราคาปุ๊บคุณสมยศโอนเลย โอนแล้วจริงๆผมไม่ต้องมานั่ง set up นั่งทำอีกแล้วครับเพราะว่าคุณสมยศ เขาซื้อแล้วแต่ผมต้องทำให้ครับ selector ตัวนี้ เขาต่อเจ้าของเดิมเขาต่อเป็น3ทางมานะครับ3ทางมาจริงๆคุณสมยศก็ไม่ได้มาเม้นหรือว่าต้องการอะไรแต่ผมก็อยากทำให้เป็น5ทางเหมือนเดิมจะได้ผสมได้เล่นได้กว้างใช่ไหมครับ set up คอปรับเสียงไปให้เดี๋ยวผมทำคลิปเสียงให้ เดี๋ยวชมคลิปข้างในนะครับผมถอด pickguard ออกหมดแล้วบัดกี เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ มีคลิปทำให้หมดเลยคือนี่มันเป็นการดูแลที่เหมือนกับว่า ถ้าเรามองข้ามคำว่าพ่อค้าลูกค้าแล้วก็เงินหรือว่ากำไรขาดทุนนะครับถ้าเรามองข้ามไปแล้วเรามองข้ามไปให้ถึงคำว่ามิตรภาพ เรา จะทำมันได้แบบเต็มใจแล้วก็ยินดีทำให้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 27 มกราคม 68 นะครับตอนนี้เวลา บ่าย 1:20 แล้วครับให้คุณสมยศนะ อันนี้กีตาร์ไม่ได้เช็ดเลยนะครับคือแบบไม่ต้องเช็ดเลยให้เห็นสภาพจริงๆเลยนะครับ selector มาแล้วนะครับ เดิมเนี่ยมันเป็น3ทางก็คือผสมไม่ได้ ออกเต็มหมดนะครับยอดเยี่ยมหมด ผมสั่ง selector มาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับมาดูกันครับถ้าเรามองไม่ใกล้เนี่ยสวยมากเป็น frame เป็นเหมือนกับเป็นลาย frame อย่างเงี้ยนะครับแต่พอมองใกล้เราจะเห็นเลยว่าเป็นกีตาร์ปีเก่าจริงมันจะมีรอยแลกเกอร์แตกลายงา สวยครับแต่ถ้าเราไม่ไปเจาะอย่างนั้นเราก็ไม่เห็นเวลาสะพายก็ไม่เห็นนะครับ แลกเกอร์แตกลายงาตามปีครับรถหนักมาก ตรงนี้มีรอยถลอกนิดนึงนะครับสภาพโดยละเอียดแค่เอาเมจิกสีดำมาแต้มครับเมจิกที่มันลบไม่ออกครับมาแต้มไว้แค่นั้นก็สวยมากแล้วครับ นี่นะครับมันจะเป็นแลกเกอร์แตกลายงาในของจริงครับ หนักจริงๆหนักมาก ยอง Ibanez นะครับรุ่นเก่าปั๊ม Ibanez ทุกๆ saddle เลยนะครับ ปั๊ม Ibanez หมดเลยนะครับทั้ง6ตัวนะครับ ปิกอัพแบบนี้ครับ knob นี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำหมด2ตัวก็ได้นะครับ คันโยกก็เซตแบบว่า โยกได้ ฟังเสียงเปล่านะครับเสียงเปล่ายังน่ากลัวเลยชัดหมดเลย หนา ผมเซตไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน selector ให้ สังเกต fingerboard ของไม้รุ่นเก่านะครับ1 fret ใหญ่ ตัวนี้สุดคุ้มเลยนะครับ ผมไม่ทราบว่า เดิมๆ fret มันใหญ่อย่างนี้หรือเปล่า GAO ปกติมันจะ fret บางๆเล็กๆนะครับ อันนี้ fret ใหญ่เพราะฉะนั้นถึงมันจะมีสึกบ้างแต่มันยังสามารถปรับ level fret ได้อีกหลายรอบครับ fret ใหญ่มากนะครับ ถึงสึกก็ยังสบายมากเพราะว่า fret มันสูงไงฮะ fingerboard สีดำเข้มนี่ขนาดยังไม่ได้เช็ด lemon oil เลยนะครับ เนี่ยเป็นไม้เดิมๆแห้งๆเลยนะครับ คือ GAO มันจะไม่มีไม้อย่างนี้แล้วครับ สมัยเนี้ย เหล็กขันคอใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยป้ายปิดเป็น Ibanez ด้วยสวยมาก ป้ายปิดเป็นโลโก้ Ibanez เหล็กขันคอใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ผมปรับคอให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ Ibanez GAO ตัวใหญ่แล้วก็มีฟันฉลาม นะครับ แค่คันโยกนี่ก็สามารถโยกได้นะครับ งัดขึ้นนิดนึง จริงอย่าไปเน้นงัดขึ้นเลย เน้นกดลงเท่านั้นเอง นะครับ มีรอยแบบพอสวยงามครับ พอสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมถอดแยกคอส่งไปนะครับยังสวยนะครับ ถือว่าไม่ได้แคกอะไรใหญ่ นะครับ สวย เดี๋ยวค่อยไล่ให้ดูนะครับ ไม่ได้มีรอยแคกยาวๆอะไรนะครับ ตรงนี้ body มีรอยนิดนึง มีรอยบิ่นนิดนึงเห็นไหมฮะ นะครับไม้รอยเขี้ยวบิ่นนิดนึงตรงนี้เห็นไหมครับ แต่ไม่มีผลอะไรกับเสียงหรอกนะครับ ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม ตรงนี้โอเค ด้านนี้ก็มีรอยประมาณนี้ครับ รอยตรงนี้ครับที่ให้เห็นตอนแรกกันนะ เอาเมจิดำๆมาแต้ม ตรงตูดก็มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ พอสมควรดีกว่าใช้คำว่าพอสมควร นะครับ สมก็เป็นรุ่นเก่าครับ มาดูด้านหลังกัน เก่าหน่อยครับ แต่มันแบบมันน้ำหนักมันดีมากแล้วเสียงดีครับ เก่าหน่อยสปริง3เส้น ยองครับ สภาพมันนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้เช็ดนะ เดี๋ยวเช็ดมันก็จะยิ่งดีขึ้นหน่อยเนี่ย ของรุ่นเก่าดูคอสิครับ เล่นมาจริงๆอะคอมันดำแล้วก็ลายไม้สวยมากด้วย GAO มันไม่ใช่คอใหญ่อย่างนี้นะ แล้วก็มันไม่ได้ลายไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ จะเป็นไม้ คล้ายๆไม้ผงไม้อัดนะครับ มาทำมาอัดรวมกันเป็นคอครับ นี่เป็นไม้ชิ้นนะ ขึ้นเป็นก้นหอยเลยอะ ดูลายไม้สิครับรอยต่อคอแนบสนิทดีนะครับ ยอดเยี่ยม ขึ้นไปข้างบนครับ ยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน selector ให้เดี๋ยวนี้ครับ Made in China รุ่นเก่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเตรียมแกะ pickguard แล้วก็เปลี่ยน selector ครับผม ลุยครับด้วยใจครับ นี่ set up ไว้ให้แล้วไม่เอาสายเตี้ยมากครับ กำลังดี โอเค ผมจำไม่ได้นะว่าสายใส่09หรือ10นะครับ ท่านลองไปเทียบขนาดเอาเองนะครับ fingerboard สวยมาก มันจะมาเสียงไม่ดีได้ยังไงอะ fingerboard สีอย่างเงี้ย โอเคครับ ด้วยใจครับ pickguard รุ่นนี้จะวุ่นวายนิดนึงครับ ถ้าเราไม่ถอดคอออกมันเลื่อนออกไม่ได้ ไม่สามารถบัดกรีวงจรได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดคอก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้บัดกรีเปลี่ยน selector เป็น 5 ทางให้นะครับ selector 5 ทางแล้วเป็น knob ดำด้วยจะได้เข้ากับชุด ปิกอัพนี่ครับ แล้วก็ knob นี่ดำอันนี้เปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนให้เป็นสีดำเหมือนเดิมเถอะ ดูดีด้วย นี่ครับถอดคอแล้วครับเห็นไหมครับสวยงามเลยครับ สมบูรณ์หมดเลย fingerboard ไม่มีแตกร้าวอะไรเลยนะครับซอกคอสวยงามครับ ต้องถอดคอออกเพราะว่าไม่งั้นถอด pickguard ออกมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตอนส่งก็ต้องถอดคอไปอีกรอบเหมือนกันเดี๋ยวผมถอดมาบัดกรีวงจรให้ก่อน ในระหว่างนี้ก็จะให้ดู เดี๋ยวนะครับให้ดูด้านในไปด้วยนะครับ ด้านใน pickguard นะครับ จับมือถือไว้มือหนึ่งไม่ถนัดเลยอ่ะ โอเคเจาะช่องสวยงามมากเลยครับไม่มีการโมเลยนะครับ นี่ครับเจาะเป็น hum sing hum สวยงามนะครับบางตัวรุ่นเก่าเปิดออกมาเจาะเป็นสระน้ำแบบไปคว้าอะไรมันเละเทะหมดไม้แท้ครับ นะครับยอดเยี่ยมเลย ซื้อของกับผมไม่ต้องกลัวครับนี่ขนาดคนซื้อไว้ใจจ่ายเงินแล้วนะผมยังทำคลิปให้ดูเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน selector เดี๋ยวนี้ครับ ปิกอัพเสียงดีด้วยนะครับที่มันอยู่ที่มวลกีตาร์เลยล่ะปิกอัพมันก็แค่ ตัวรับสัญญาณเนี่ยคือหมายตัว neck selector เป็น3ทางเปลี่ยนเป็น5ทางครับ ทำให้ด้วยใจครับผมเนี่ยเดิมๆเลยใช้ capa เขียวเหมือนกับ Boss Japan ด้วย pot สีฐานสีน้ำตาลเข้มครับ pot เดิมด้วย treble bridge คอมเยี่ยมครับเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ครับ ปิกอัพตัวกลางนะครับ เจ้าของเดิมเขาตัดสายสั้นเลยแต่ผมต้องต่อสายไฟ นะครับต้องต่อสายไฟออกมาอีก เขาไม่ใช้ครับเขาไม่ใช้เขาเปลี่ยนเป็น selector 3ทางเพื่อจะผสมแบบเหมือนกับเคเลครับ ทำกับพัง ผมต้องต่อสายไฟวิ่งออกมาก่อนนะครับเราจะได้ต่อปิกอัพตัวกลางให้นะครับดูแลด้วยใจครับ ครับพอต่อวงจรเสร็จปุ๊บก็จะลองใช้ไขควงเคาะก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในวงจรนะครับตัวบิดนะครับ ผมต่อแอมไว้นะครับ volume ดังเบาใช้ได้ทุ้มแหลม ใช้ได้ โอเค ตัวแก๊กที่2นะครับ ออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ ทุ้มแหลมได้ถูกต้องตัวกลางตัวเดียวนะครับ ถูกต้อง ทุ้มแหลมได้ดีนะพี่อัพไม่เสีย ตัดสายไฟสั้นๆเลย ตัวต่อไปแก๊ก4 neck กับกลาง ยอดเยี่ยม ทุ้มแหลมได้ neck ตัวเดียวครับ ถูกต้อง ทุ้มแหลมได้ประกอบเข้ากีตาร์ครับ ดูแลด้วยใจครับขนาดโอนเงินมาแล้วก็ทำให้ครับ ต้องทำให้ดีครับ เอาละครับตอนนี้ผมบัดกรีวงจรเสร็จแล้วนะครับกำลังจะประกอบคอเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป set up เช็คอีกทีหนึ่งแล้วก็อัดเสียงคลิปเสียงให้ คุณสมยศฟังนะครับคุณสมยศเขาโอนเงินมาแล้วนะครับ เขายังไม่ได้ต้องการฟังเสียงหรืออะไรด้วยซ้ำครับ แต่ว่า ยิ่งเขาให้ใจครับเรายิ่งต้องยิ่งให้คืนหลายๆสิบเท่าเลยครับ นี่ผมดูแลให้เขาเองหมดเลย นะครับเดี๋ยวผม ไข pickguard และยึดคอแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวผมไปทำ set up เช็คละเอียดแล้วก็ทำคลิปเสียงให้นะครับ เดี๋ยวไปกันครับ ครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นสายหูฟัง iPhone นะเสียงมันก็เลยไม่ชัดมากนะครับ พอใส่คอเสร็จปุ๊บผมมาปรับ คอนะครับ ลิ้นพัน ปรับคอเสร็จปุ๊บหาตำแหน่งที่เสียงมันอ้วนใหญ่ที่สุดนะครับ ของกีตาร์ตัวนี้เท่าที่มันจะ match balance แล้วก็ตั้งระยะปิกอัพให้แล้วแล้วก็ intonation ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ touching ก็ตั้งแบบว่า เล่นง่ายไปให้นะครับถ้าผมเองจะเล่นสูงกว่านี้นะครับ จะดีดสาย1ให้ดูนะครับ E นะครับ harmonic ช่อง12 harmonic ช่อง12ผมตั้งให้หมดแล้วนะครับสายเปล่าสาย B นะครับ สาย2นะครับ harmonic ตรงหมดแล้วนะครับบวกลบนิดหน่อยได้นะครับ สาย3ครับสายเปล่าตรง ช่อง12 harmonic ตรง สาย4อันนี้คือเช็คทำมาตรฐานให้นะครับสาย4ถ้าทำละเอียดจริงๆต้องทำแบบทุกๆช่องเลยงั้นก็จะมีอีก แต่ต้องเสียเงินค่าจ้างทำแต่ผมไม่มีเวลาทำให้ครับ ช่วงนี้ก็ แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับเห็นไหมครับตรงเป๊ะสายเปล่า กับ ช่อง12นะครับจะเช็คให้แบบขั้น มาตรฐานที่ร้านเขาทำให้เราครับเนี่ยเขาทำแค่นี้แหละ นะครับเรื่องของ intonation ตรงหมดแล้วครับ แต่เขาไม่ได้ทำเซ็ตคอแบบผม เขาไม่ได้ สนใจเรื่องของเสียงตรงนี้เขาจะมีสูตรเฉพาะตัวของเขาคือแค่คอตรงไม่ buzz หรือว่า buzz นิดนึงพอแล้วอะไรเงี้ย เสียงเปล่าๆของมันจะใหญ่ นะครับแต่ว่าตรงนี้คงไม่ได้ยินเพราะหูฟังมันอยู่ตรงนี้ ผมจะแนบหูฟังนะครับ เนี่ยเสียงเปล่าๆเลยไม่ได้ต่อแอมนะครับ กีตาร์ผมจะเน้นโทนอะคูสติกแบบนี้ที่สุดนะครับ touching ตอนนี้เตี้ยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู touching นะครับ เห็นไหมครับสายหนึ่งแค่นี้เอง ช่องล่างนะนี่ขนาดตั้งสายตรงแล้วนะครับ สายหกก็ไม่สูงครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมถอดไอ้นี่ออกก่อนเลย มันเกะกะ สายหกก็ไม่สูงเห็นไหมครับไม่ได้เอามือจับอะไรนะครับ เห็นไหมครับ touching สบายๆเลยครับ เล่นแบบปั่นสบายเลยครับ นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้อง มาฝั่งนี้ให้ก็ได้ ไม่เอาดีกว่าทำเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะเห็น touching แล้วนะครับ เอาละทีนี้ผมจะ เอาหูฟังออกนะครับ เวลาอัด YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูไม่ต้องหรอก หลายจิตหลายใจผมใช้แอมแค่5วัตต์ด้านหลังเนี่ยด้านหลังมือถือเนี่ยเป็นแอม5วัตต์นะครับ แอม5วัตต์ก็คือ Roland จริงๆมันออก3วัตต์เองด้วย ครับใส่เสียง clean แล้วก็ปรับ reverb นะครับ อัดต่อเนื่องไปเลยเนาะ ผมกดไอ้เครื่องสายออกให้เป็น โทษทีครับ มันวุ่นไปหน่อยมันเหนื่อยครับผมดูแลเยอะอะกีตาร์ตัวหนึ่งบางที สมมติผมขายกีตาร์นะกำไรสมมติว่าหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนี่ไม่ใช่ว่า900นะบางทีน้อยมาก200 500อะไรอย่างเงี้ยเต็มที่นะครับ แต่ set up โหบางทีเป็นเดือนอะทำก่อนจะเอามาลงขายให้พวก เพื่อนๆพวกพี่ๆน้องๆได้ซื้อกันนะครับ ผมต้องใช้เวลาในการดูแลนานมากครับ เกินคุ้มครับรับรองอ่ะ มา เอาละครับ เมื่อกี้มือไปโดนมือถือดับไปนะครับเอาอัดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร สายกีตาร์เนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่เพิ่งถอดคอกีตาร์ออกทำวงจรให้คุณสมยศนะครับเพราะฉะนั้นสายตอนนี้ถ้าโยกคันโยกมันจะเพี้ยนนะครับต้องนวดสายดีๆก่อนนะครับ มันไม่มีล็อก nut นะครับนวดสายดีๆถ้าอยากโยกมากๆก็เปลี่ยนสปริงให้มันเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยก็จะช่วยได้นะครับแต่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ทำได้นะครับแค่นวดสายนะครับ เช็คปิกอัพให้ดูนะครับทีละอันปิกอัพตัว neck ก่อนนะครับตัว neck ตัวบนนะครับ เสียงที่ผม set up ไปเนี่ยมันจะใหญ่มันจะไม่ตีบเวลาดันสาย1สาย2ยิ่งใส่เสียงแตกจะยิ่งแบบได้ยินชัดว่ามันจะใหญ่ ถ้าตั้งคอตรงเป๊ะเลยเนี่ยมันบี้หมดนะ นะครับ แล้วตั้งคอไม่ตรงทำยังไงให้เล่นง่ายนะครับสายเตี้ยแบบนี้มันก็ต้องมีเทคนิคของมันนะครับ ไม่ใช่ว่า ปรับคอส่งเดชแล้วมันก็เละเลยคราวนี้ครับ สายจะนิ่งอย่างนี้ครับเสียงโน้ตจะนิ่ง นิ่งและหนานะครับ เปิดโทนสุดนะครับเดี๋ยวลดโทนให้ฟังนะครับ ใช้งานได้ดีหมดนะครับเล่นบลูแจ๊สยังได้เลยถ้าลดโทนนะครับเนี่ย ลดโทนอย่างนี้นะครับ โดนสายหูฟังนะครับโอเค เล่นได้กว้างนะครับผมยังไม่โดนคันโยกมันนะเดี๋ยวมันจะเพี้ยนเพราะว่าสายไม่ได้นวดนะครับ neck ตัวเดียวนะครับตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมลดเสียง amp หน่อยหนึ่งครับเปิดดังนิดนึงก็ YouTube ก็แตกเพราะว่าผมเอามือถือไปจ่อตรงๆไม่ได้ผ่าน sound card ไม่ได้ผ่านวงจรอะไรทั้งนั้นครับไม่ได้ผ่าน cab sim ไม่ได้ผ่าน mix อะไรวันนี้นะครับเอาง่ายๆนะ คันโยกผมตั้งไว้ให้คุณสมยศสามารถ งัดขึ้นข้างหลังได้นิดนึงนะฮะมันจะได้ทำสั่น vibrato ได้ด้วยมันจะเล่นได้กว้างนะครับแต่คุณสมยศบอกว่าจริงๆอยากได้แบบ Fender เลยคือไม่โยกแต่ผมทำให้นิดนึงนะครับมันจะได้ โยกไปข้างหลังได้นิดนึงมันจะได้เลี้ยงได้อย่างนี้ครับ สวยครับถ้าเราไม่ทำให้โยกได้ข้างหลังเลยเนี่ยมันจะโยกแบบนี้ไม่ได้ vibrato ไม่ได้นะครับ แก๊ก neck นะครับหนา ลด volume นิดนึงปุ๊บก็จะทำให้เสียงอุ่นขึ้นอีกครับ นะครับ ไม่ได้นวดสายไม่กล้าโยกอะไรมากนะครับ แก๊กผสม neck กับกลางครับ โน้ตมันนิ่งมากนะ สังเกตไหมครับเวลาโน้ตของกีตาร์ของผมที่ผม set up ไปให้เนี่ยแล้วกีตาร์ที่ผมเลือกเนี่ย มันจะนวลมาก มันจะนวลมากๆนะครับมันจะนวลแล้วก็นิ่งมากเวลาโน้ตมันซ้อนกัน สายสามเพี้ยนนิดนึง ใหม่ๆอาจจะยังฟังไม่ออกนะครับปกติเวลาเราเล่นเนี่ยถ้าโน้ตมันไม่นิ่งมันไม่กินโทนบูดมันจะแต่งยังแป้งแล้วมันก็สายไปสายมาอันนี้มันจะเป็น โทษครับ ตึงดูดู เรานิ่งเลย ดู เรานิ่งเลยครับ นะครับ อยากให้ได้ Fender Sound ก็ลดโทนแค่นั้นนะครับ ลดโทนลงสายนี้มันจะกวนหน่อยนะครับ สวยงามนะครับเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับสายนี้ แก๊กกลางนะครับแก๊กกลางตัวเดียว เล่นคันที่ได้สบายเลย เราไม่บางนะครับผมเซตไปเนี่ยพอเซตคอได้ที่ปุ๊บมันจะไม่บางปกติแก๊กกลางตัวเดียวมันจะบางเจี๊ยบเลย นี่หนาครับ เอานี่มาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ข้างหลังมันจะตึงนิดนึง เถิบมานิดนึง <laughs> ลำบากนิดนึงครับ เถิบมานิดนึงโอเคมันตึง พอไว้ตรงนี้ก็ตึงอีก <laughs> ปล่อยมันแล้วกันปล่อยมันอยากอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่ไป แค่กลางแค่เดียวนะครับ แค่กลางแค่เดียวทำไมยังหนาใช่ไหม พอดีกว่าเดี๋ยวมันจะคลิปยาวมันเพลินไปเรื่อย ต่อไปเป็นแก๊ก กลางกับบิดนะครับ Fender จ๋าเลยครับลดโทนนิดนึงนะครับคุณสมยศได้ sound นี้ครับ ไม่ถนัด เล่นไม่ถนัดนะครับ ได้ sound นี้เลยครับเล่น funky ได้สบายเลย แก๊กบิดตัวเดียวปกติมันจะจ้าแข็งโป๊กเลยใช่ไหมฮะเล่นไม่ได้เลยถ้าเราเซ็ตคอแบบที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐาน มันจะได้ sound อุ่นอย่างนี้ครับ สว่างแต่ไม่บี้ใหญ่ โอเคทีนี้คุณสมยศดูนะครับคันโยกที่ผมเซตไปให้เนี่ยสามารถ แต่มันจะเพี้ยนหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้นวดสายนะครับไม่ได้นวดสายเล่นเลยนะครับเปิดโทนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สามารถกดได้ สามารถงัดขึ้นได้นิดนึง ก็ไม่นิดนะครึ่งเสียงนะครับครึ่งเสียงกำลังดีมันทำให้เราเล่น tremolo แบบคอร์ดได้ เนี่ยนวดสายดีแล้วไม่ต้องมีล็อก nut ก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมครับคุณสมยศต้องอดทนหน่อยเวลาตั้งสายปุ๊บนวดสายตั้ง E ขยี้ไปนวดจนมันตรงสักพักหนึ่งโยกคันโยกแล้วขยี้อีก พอมันตรงแล้วมันก็ไม่ค่อยเพี้ยนแล้วครับ เทคนิคก็คือเวลาโยกลงไปแล้วเนี่ย ให้ดึงกลับนิดนึงอย่างนี้สั่นได้นะตัวเนี้ย สามารถเล่นแบบ เสียงบาบาโต้สั่นได้นะครับ โอเคคร่าวๆพอนะครับ เสียงใหญ่เอาทีนี้เอาคร่าวๆพอนะเสียงแตกอะมันจะไม่ค่อย work หรอกอัดแบบตรงๆอย่างเงี้ยยังไงมันก็พลาดนะฮะ ผมจะ เสียงแตกต้องอัดเบาๆเลยอะ ผมจะเปิด amp เป็นไดนะครับแล้วเปิด reverb เหมือนเดิม เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพลาดแล้ว เนี่ยเสียงมันจะหนาไหมครับพอ clean มันหนาเสียงแตกมันจะหนาแล้วปกติสาย1สาย2มันจะบี้ใช่ไหมฮะ พอตั้งแบบนี้มันจะไม่บี้ มันแหลมคม แต่ว่ามันจะมีตรงตัวลำตัวของโน้ตมันจะเต้ามันจะไม่กีบ เนี่ยมันจะเต้า สามารถดึงให้มันสั่นได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ Floyd Rose ก็ได้ครับถ้าเราเซตดีๆนะแล้วมันก็เสียงไม่บางด้วย อันนี้แค่แก๊กผสมนะครับ เดี๋ยวแก๊กให้ดู bridge อย่างเดียวเลย ไม่เพี้ยนแล้วนะครับพอเรานวดสายสักพักไม่เพี้ยนแล้วนะครับ ไม่มีล็อก nut ด้วยเนี่ยไปตัว neck นะครับ ผมปรับไว้แบบว่าซาแบบวินเทจ โอเคมันเล่นไม่ถนัดนะสายเนี่ยต่อไปเป็นแก๊กตัวเน็กกับกลาง ราคาถูกมากที่ผมขายไปแล้วก็เสียงขนาดนี้ไม่ต้องไปซื้อ รุ่นแพงๆเลยครับหลับตาฟังก็ไม่รู้แล้วครับ ไม่เพี้ยนเลยนะครับแก๊กกลางตัวเดียว แก๊ก บิดกับกลาง ไม่ว่าใช้นิ้วใช้ปิ๊กก็เสียงดีหมด บิดตัวเดียว เดี๋ยวเราใส่เป็น ดีเลย์ ยอดเยี่ยมแล้วนะใช่ไหมครับ ทำให้ด้วยใจนะครับทุกท่านที่กรุณาจะซื้อกีต้าร์กับผมไม่ต้องรอผมลงขายก็ได้นะครับทักมา ผมเลยที่ inbox นะครับแต่ขอให้ อยากซื้อแล้วเชื่อในตัวผมจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแค่คร่าวๆแบบนี้แบบคุณสมยศเนี่ยปื้อไปให้ดูแล้วบอกราคาถ้าท่านชอบท่านโอนเลย เดี๋ยวผมจะมาดูแลสภาพให้แล้วก็ถ้าเหล็กขันคอใช้ไม่ได้หรือเฟดมีปัญหาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมคืนเงินให้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไว้ใจผมได้เลย เดี๋ยวผมลองอันนี้ให้นิดนึงครับ ใส่ reverb นิดนึง เช็คอันนี้เกือบลืมเลยเอาคร่าวๆพอนะครับ ทีละช่องนะครับเนี่ยสายเตี้ยด้วยนะเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับสายเตี้ยด้วยนะครับเตี้ยให้ดูอีกทีก็ได้ นะสายหกยังเตี้ยอยู่เลยไม่ buzz เลยนะครับเสียงใหญ่ด้วย นะครับนี่ช่องล่างๆยังไม่ buzz เอาแค่นี้ก็พอจริงๆแล้วเอาเตี้ยได้อีกนิดนึงนะแต่มันจะ buzz ก็ไม่เอา ทุกช่องสมบูรณ์แบบ ไม่บัสนะนิ้วมันกดไม่ถนัด ไป ไป นิ้วก้อยใช้ไม่ได้เพราะว่าเล็บยาวมากไม่มีอะไรหรอก เลยไม่ได้เอานิ้วก้อยลง <laughs> นิ้วเล็บมันยาว ยอดเยี่ยมหมดครับ ชัดหมดเลยครับยอดเยี่ยมหมดครับเล็บยาวครับ ดูแลด้วยใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับ